แต่ท่านจะประเดิมส่งน้ำครับ เพื่อขอพรในโอกาสส่งน้ำพระพุทธรูปตามลำดับครับ ครับวันนี้นอกจากการบริหารของพวกเราจึงสามารถทำงานอย่างราบรื่นนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีครับท่านนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับมาที่บ้านที่หาดแก้วนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจของท่านวันนี้อาจจะรัดตัวนะครับอาจจะมากมายแต่อย่างน้อยที่สุดชั่วโมงหนึ่งท่านได้กับพวกเราชาวชะแลครับอย่างน้อยด้วยความภาคภูมิท่านผู้สูงอายุได้ครบทุกคนครับเพราะท่านมีภารกิจที่จะต้องทำในชั่วโมงต่อไปต้องกราบขอไปไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุแถวหน้าถือว่าท่านเป็นตัวแทนนะครับของท่านผู้สูงอายุทั้งหมดครับที่ได้เกียรติมาร่วมในพิธีในวันนี้หลังจากพักฟื้นจากโรงพยาบาลนะครับหรือว่าท่านมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆครับลูกหลานไม่อยู่บ้านนำไปฝากได้นะครับนำไปฝากได้ที่ศูนย์บริบาลท่านผู้สูงอายุ
ประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็น วันขึ้นปีใหม่ ของ ชาวไทยและเป็นการสืบสานมรดก ทางวัฒนธรรมที่ดีงาม การจัดงานประเพณีสงกรานต์ ซึ่งโดยทั่วไปเราจะร่วมกันทำบุญและสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล รดน้ำ ขอพร ผู้อาวุโส ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้สูงอายุ อันเป็นการสร้างความรักความผูกพันระหว่างคนในครอบครัวและชุมชนของเราให้อยู่ร่วมกันอย่าง สงบสุข ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่ ชาวต่างชาติชื่นชอบและให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ จากประเทศเพื่อนบ้านเช่นมาเลเซียสิงคโปร์เข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ ในจังหวัดสงขลาเป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีความยินดี และพร้อมที่จะสนับสนุน ในการสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ให้คงอยู่สืบไป และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆและขอถือโอกาสนี้เรียนกับ ทุกท่านว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเองก็ คิดเห็นสอดคล้องกับทางเทศบาลนครสงขลาในเรื่องการดูแลผู้สูงอายุ และถือเป็นภารกิจที่จะต้องช่วยกันดูแลโดยเฉพาะให้ความอบอุ่นกับผู้สูงอายุ กิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะสร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัว และเนื่องในโอกาส ปีใหม่ของไทยได้เวียนมาบรรจบครบรอบ อีกปี หนึ่งในวันนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านได้ประสบความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งดีงามในชีวิต และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดไปขอขอบพระคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและท่านผู้ด้วย ครับขอขอบคุณทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพิธี เปิดงานสงกรานต์ศรีสุดาประจำปี 2558 ได้เริ่มขึ้นณ บัดนี้แล้วนะครับ
นี้นะคะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน